สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังบุญหลายค่ะ ตอนนี้กำลังอาบน้ำให้บุญหลายนะคะ จะออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งก็อาบน้ำให้เขาก่อน เขาจะได้สดชื่นค่ะ น้ำก็ให้กินเรียบร้อยแล้วค่ะ เย็นดีบ่ยาย เวลาให้เล่นเองก็เล่นเยอะบุญหลาย เล่นน้ำต้องลดให้ก่อนค่ะ กินน้ำกระบูเจ้าพ่อเนาะยายเอ้ย อ่ะกินน้ำกินน้ำ น่ะ เดี๋ยวสิหดให้เองยาย เดี๋ยวอาบให้ลูก เราต้องลดใต้ท้องเขาด้วยค่ะ เพราะว่าเขาจะร้อน ช่วงล่างนี้ช้างจะร้อน ต้องลดให้เขา บุญหลายอิ่มมากแล้วนะคะ เนี่ยท้องโตแล้วค่ะ ขาขึ้นหนอกแล้วนะคะ บุญหลาย นี่ค่ะ ช่วงบนขึ้นหนอกแล้วค่ะ อ้วนมาก เย็นสบายไหมบุญหลายเอ้ย เบน ลดให้ทั่วถึงนะคะ อาบน้ำแล้วตัวดำเลยค่ะ บุญหลาย หญ้านี่ต้องล้างค่ะ ถ้ามันเปื้อนแล้วต้องล้างให้เขา เย็นสบาย เย็นสบาย เอาอีกบ่อน้ำนะยาย เบาซีเมียนละดิ เก็บสายยางละเด้อ กินน้ำอีกบ่ เอาตัก พอแล้ว ค่ะ บุญหลายก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ้วนกลมเลยบุญหลาย วันนี้ก็อากาศสบายๆค่ะ แต่ตอนกลางคืนก็จะลมแรงหน่อยนะคะ ตอนกลางคืน เดี๋ยวพาไปดูกำไลทองกับ แก้วตาค่ะ นี่ค่ะ พังแก้วตากับกำไลทองนะคะ ดูรูปร่างลักษณะแล้วกำไลทองกับแก้วตานี้ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะเนี่ย ถ้าเขาอาบน้ำแล้วตัวเขาจะดำค่ะช้าง กำไลทองกับแก้วตานี้ครอบครัวเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะเสามีไว้เขาก็จะทูอย่างนี้แหละ แป๊บเดียวก็หัก ก็อย่างว่าเนาะ ตกงานแล้วก็ต้องอยู่แบบนี้แหละค่ะ ไปเรื่อยๆ ถ้าเรากลับบ้านเราก็ลำบากเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม่ลำบากนะคะ ถ้าเราไม่มีรถ เอาไว้เข็นยานี้ลำบาก แก้วตากับกำไลทองก็อ้วนเหมือนกันนะคะ อ้วนอุดมสมบูรณ์ดีค่ะ ถึงจะตกงานแต่ควานช้างก็แต่ละคนก็ไม่ปล่อยให้ช้างตัวเองต้องอดลำบากนะคะ ไม่ปล่อยให้อดให้อยากค่ะ ตกงานยังไงเราก็ต้องดิ้นรนหาหญ้าให้เขากินให้ได้ค่ะ เพราะว่าช้างเขากินวันหนึ่งวันหนึ่งก็เยอะ เขาไม่ได้กินน้อย เริ่มจะร้อนแล้วค่ะ เล่นดินแล้ว นี่ก็สมุนของควานเล็กนะคะ เต็มบ้านเลยค่ะ เจ้าขาวลูกเหลืออยู่6ตัว หญ้าที่เราไปตัดมาให้บุญหลายนี่หญ้าเนเปียนี้มันเป็นหญ้าที่เขาปลูกให้วัวนะคะ แต่วัวมันกินไม่ทันค่ะ มันก็ ต้นมันก็เริ่มแก่แล้วก็ วัวกินไม่ได้ เขาก็เลย ตัดทิ้งไว้ทิ้งไว้แล้วก็ ให้ ควานช้างไปเอาถ้าใครอยากได้ก็ไปเอาเขาจะตัดให้เองค่ะ เขามีเครื่องตัดให้เรานะคะ มันก็เลยแก่หน่อยนะคะ เขาจะตัดออกแล้วก็ให้มันเกิดใหม่ให้สวยกว่าเดิมค่ะ แต่ช้างบางเชือกก็กินดีนะคะ เห็นหญ้าแห้งๆอย่างนี้ มันเป็นหญ้าเนเปียมันมีรสหวานค่ะ ช้างก็เลยกินดีค่ะ ถ้าเป็นหญ้าที่เราไปเกี่ยวตามคลองน้ำตามป่าเนี้ย ถ้าแก่ๆมากๆ บุญหลายเขาจะไม่กินนะคะ เขาก็จะกัดทิ้งกัดทิ้งหมด กินแต่ยอดมันค่ะ แต่นี่เป็นหญ้าเนเปียบุญหลายเขาก็กินอยู่นะคะ ถ้าเขากินดีก็จะไปเอามาให้อีกค่ะ เพราะว่ามันเหลืออีกหลายไร่นะคะ ที่ เขายังตัดไม่หมดค่ะ ก็ยังดีค่ะที่เขาไม่ได้ให้เราซื้อนะคะ เขาให้ฟรีๆค่ะ บางทีถ้าเรามีน้ำใจเราก็ให้ค่าน้ำมันค่าแรงเขาไปหน่อย เขาจะได้ ขยันทำงานให้เราหน่อยค่ะ ก็ กินไปก่อนยาย เดี๋ยวหาให้อีก เดี๋ยวไปเอาสับปะรดมาให้ กินหญ้าต้นไหนหมดก่อนนั่น ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆในวันต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามา กับช่องพังบุญหลายค่ะ ก็1ไลค์1กำลังใจนะคะ ขอบคุณแม่ๆ FC ที่ คอยให้ความช่วยเหลือกับช่องพังบุญหลายนะคะ ขอบคุณท่านมากๆ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญค่ะ ขอให้ท่านมีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองนะคะ แล้วก็อากาศช่วงนี้ก็เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนก็ รักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าที่เราปลูกไว้ให้ช้างกินนะคะ อันนี้ก็ยังไม่แก่ค่ะ ยังอ่อนช้างก็จะไม่ค่อยกินค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นฉุนๆนะคะ อันนี้ลูกชายก็จะเริ่มทำการเพาะปลูกนะคะ ปลูกหญ้าไว้ให้ช้างค่ะ เริ่มทำแปลงผักไว้แล้ว ค่ะ แล้วก็จะปลูกไว้ให้เขากินในช่วงแล้งนะคะ เพราะว่าอยู่แถวนี้มันก็ยังมีน้ำให้รดค่ะ ก็ยังดีนะคะที่เราอยู่ที่นี่เขาไม่ได้ให้เราเสียค่าน้ำค่าไฟนะคะ เขาให้ยังดีผู้จัดการให้อยู่ฟรีนะคะ อยู่นี่ ก็ยังมีหญ้าให้ช้างกินค่ะ ยังมีที่ไปเกี่ยวหญ้าให้เขาอยู่นะคะ แถวบ้านเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเกี่ยวหญ้าแถวไหนให้เขากิน เนี่ยเข้าเดือนมกรากุมภานี้แถวบ้านแถวสุรินทร์ก็เริ่มจะ แล้งมากแล้วนะคะ หญ้าก็จะเริ่มตายกันหมดแล้ว ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ